สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาที่ครัวบ้านแพรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่า เมื่อตอนเช้าเนี่ยนะคะ ไปล้างตู้เย็นมา ไปเจอไก่แช่อยู่ในช่องฟิตมาตัวหนึ่งนะ ก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมาทำเมนูกับข้าว หรือว่า เป็นกับแกล้มก็ไม่แน่ใจ <laughs> แล้ววันนี้นะคะที่เราจะทำนะคะ ก็คือเมนูคั่วไก่นั่นเองค่ะ
แต่ไก่บ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นไก่เลี้ยงไม่ไก่บ้านคั่วไก่บ้าน
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คือตอนนี้แพรเตรียมเครื่องเอาไว้หมดทุกอย่างเลย อันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องที่เราจะเอาไว้ตำเอาไว้ผัดกับไก่อะเนาะ ก็จะมีตะไคร้ มีพริกแห้ง มีกระเทียมข่า แล้วก็หอมแดงนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ แต่คิดว่าคงไม่ คิดว่าคงไม่ตำแล้วแหละที่บ้านเรามันเป็นครก เอ่อ มันเป็นครกไม้อะเนาะ <laughs> กว่าจะตำแหลกก็เลยไปรื้อดูในตู้เก็บของนะ ปรากฏว่าเราไปเจอเครื่องปั่น คิดว่าควรที่จะใช้เครื่องปั่นจะดีกว่านะ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แล้วก็อันนี้จ้ะ อันนี้เราใช้ไก่ตัวหนึ่งเลยนะ เต็มเต็ม แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ ใบมะกรูด ใบมะกรูดฉีกเอาไว้แล้วนะ แล้วก็ใบกระเพรานะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องกันเลยจ้ะ อันนี้ไปซอยไปเรียบร้อยแล้วนะ
หยาบหน่อย
หยาบแล้วไหม ทำไมเราไม่เอามาใช้ตั้งแต่ ตอนแรกๆเลยเนาะ ซื้อมาจนลืมแล้วจน คิดว่า ไม่มีแล้วเนี่ย โอเคได้ที่ละ
มันมีอีกหลายอย่าง
หยาบๆหน่อยนะ มีอะไรแล้ว
มันมีอีกหลายอย่างที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้
<laughs> โอเคจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้เครื่องที่จะไว้ผัดกับไก่ของเรานะจ๊ะ วันนี้ทุกคนสังเกตไหมว่าทำไม <laughs> ทำไมครัวในบ้านเรามัน มันสว่าง มากกว่าครั้งก่อนๆนะ อันนี้ เราไปซื้อไฟสตูมาใหม่ <laughs> ถือว่าอันนี้เป็นเมนูฉลองไฟสตูใหม่ของบ้านเราแล้วกันนะ นี่อยู่ในความมืดมนมาตั้งหลายคลิปแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้ะ เครื่องที่จะไปผัดกับไก่ของเรานะจ๊ะ นี่ โอเคทุกคนตอนนี้เรามูฟครัวออกมาไว้ข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเมนูที่เราทำอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเวลาทำทีก็คือแบบกลิ่น กลิ่นฟุ้งทั่วบ้าน <laughs> อ่ะโอเค ตอนแรก เราก็ยังใช้เตาแก๊สปิกนิกน้อยของเราอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะผัด ผัดเอ่อ เครื่องของเราก่อนเนาะ ให้มันหอม ตามจริงเมนูนี้เนี่ย เอาจริงไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ แต่ว่า <laughs> แต่เป็นเมนูที่ค่อนข้างจะกินบ่อยมาก โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราผัด เครื่องกันก่อนนะจ๊ะ โอเค เราผัดอันนี้หอมแล้วนะ เดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปเลย ใช่ที่เดี๋ยวเราใส่น้ำ เพื่อที่จะได้ให้ไก่อ่ะมันสุก ใส่ให้ท่วมเลย ล้างตะหลิวพร้อมเลย โอเค อ่ะไว้ประมาณนี้แล้วก็ทีเนี้ยเราก็จะรอให้ไก่สุกก่อนแล้วเราค่อยมาปรุงนะจ๊ะ โอเคทุกคนตอนนี้ไก่ของเราก็เหมือน เริ่มจะกำลังสุกแล้วแหละเดี๋ยวแพรจะปรุงเครื่อง อันนี้ก่อนไว้แล้วกันเนาะเพราะเวลาเดี๋ยว น้ำมันแห้งอ่ะเราอยากกินแบบขลุกขลิกไงแล้วเดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยมาชิมอีกทีนึงว่า รสชาติเป็นยังไงแล้วเราค่อยมาปรุงตอนนั้นเพิ่มอีกทีนึงเนาะใส่ซีอิ๊วขาวให้เราลองใส่จะใส่สองก่อนนะสองช้อนโต๊ะ แล้วใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาสองช้อน โต๊ะ
อืม
หอม หอม หอมแล้วก็หิวแล้วด้วย
อื้อหือ ยังไม่ธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวเรารอให้ ให้แบบน้ำมันแห้งกว่านี้สักหน่อยเนาะแล้วเราจะมาชิมกันจ้ะ เตรียมเครื่องดื่มรอแล้วแหละ
เป็นไง หวาน
น้ำปลาครึ่งช้อนได้ไหม อ่ะขอน้ำปลาครึ่งช้อนแล้วกัน
เอาละ
อ่ะ ใส่อันนี้เลยละกัน
กิน
นี่ ตะไคร้
ตะไคร้อะไร
โอ้ไม่ใช่ ใบมะกรูด ใบมะกรูดฉีกอ่ะ เคล้า บอกเลยนี่ว่าน่าจะเป็นเมนูที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูล โอเคอยู่นะ แล้วสุดท้ายใส่ใบกะเพราจ้ะ กะเพราหนักๆแน่นๆเยอะๆ อุ้ยน่ากินอยู่นะ น่ากินอยู่เด้อ อืม ดูสิ โอเคทุกคน ตอนนี้นะจ๊ะ กับข้าวของเรา โคตรน่ากินอะจริง โอ้ย น่าจะขึ้นทะเบียนเป็นเมนูประจำบ้านอีกเมนูหนึ่งนะจ๊ะ อืม ดูสิ ความน่ากินของมัน โอ้ย บอกเลย ตอนเนี้ยคือ ตอนที่เราทำอ่ะ เราก็ลืม ตอนเมื่อกี้ตอนที่เราทำอ่ะ เราก็ลืมดู <laughs> ลองเช็คดูว่าไก่มันสุกดีหรือยัง ให้พี่เอ็กซ์เป็นคนชิม
เอา
ว่าไก่ สุกดีไหม
เฮ้ยส่งมา
สุกไหม สุกปะ สุก
อืม
เป็นไง
ได้นะ
ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
เอ้ย คือคือคือ
ได้ได้ได้
เอาลองชิมบ้างเดี๋ยว อืม อืม อุ้ย อร่อยเด้อเธอ
อร่อยนะ
เรียบร้อยนะ
อืม
เฮ้ยอร่อย ยังไงก็ต้อง ใช้มือเลยแล้วกัน เอามือแล้ว ไม่ถนัดหรอก เนี่ยทำเป็นแบบขลุกขลิกไงมีน้ำนิดนึง
อืมเผ็ดกำลังดี
ใช่ไหมอืม
เมื่อกี้จะใส่พริกแกงไอ้เครื่องหมดเนี่ย
หมดแม่จะ
ปากเบอร์อะ
อืม อร่อยอ่ะ แต่ถ้ามันไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยอะเนาะ มันกินต้องเผ็ดอยู่แล้ว โอเคเพื่อนถ้าใครชอบคลิปแพรพาเข้าครัวพาทำของกินอร่อยๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแพรด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะพาทุกคน ไปกินไปชิมเข้าครัวที่ไหนหรือว่าพาไปกินของอร่อยๆร้านไหนก็ รอติดตามชมค่ะ กินแล้วนึกถึงไอ้นี่เลย แกงห้องช่างอะ <laughs> กับแกมประจำ ของแกงห้องช่าง
นึกถึงเจ้าซิงเลย
อืม เดี๋ยววันหลังไปบุกไอ้นี่ก่อน บุกบ้านซิง
นึกถึงแกงห้องช่าง
อืม